เจอกันอีกแล้วนะครับทริปนี้นะครับทริปนี้เรากำลังจะเดินทางสู่ จังหวัดตราดนะครับ เราจะไปที่เกาะช้างกันนะครับ แต่ตอนนี้เราพักกันอยู่ที่แม่วนาของฝากนะครับ ตรงนี้จะเป็น อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะครับ เรากำลัง พักทานข้าวกันนะครับ แล้วยังไงเราจะเจอกันในทริปต่อไปนะครับ วันนี้ บรรยากาศของ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วสวยงามมากนะครับ แล้วยังไงเราจะเจอกันนะครับ แล้วเรามีลงเรือเพื่อจะเดินทางไปสู่เกาะช้างกันขอบคุณมากครับ
หยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวจะรักคุณแล้
ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ
ว
ตอนนี้เราขึ้นเรือเฟอร์รี่เพื่อที่จะเดินทางไปเกาะช้างกันนะครับ วันนี้ทริปของเราอาชีวศึกษาอุดรธานีนะครับ เป็นทริปที่ใหญ่มากนะครับ ดูสมาชิกของเราทุกคน ดู ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับ ภาพ เอาเหรอ บางคนก็เป็นสมาชิกเรานะ ยังไงพอถึงชายฝั่งอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกฝั่งหนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็เพราะเสียงของคุณ ช่างหวานละมุนอุ่นหัวใจฟังครั้งใด เหมือนเวลาหยุดหมุนไป ไม่รู้ทำไมอยากจะขอให้คุณ
แจ็คด้วยเหรอแจ็คแบบสวัสดีครับ
หยุด
กลับมาพบกันอีกแล้วนะ
แค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวจะรักคุณแล้
วันนี้เราจะเดินทางจาก เกาะช้าง กลับสู่ชายฝั่ง
ว
เมื่อคืนเราไปหนักกันมาก
ใจไว้บ้างห้ามใจเอา
รู้สึกว่า ตอนนี้
ไว้ต้องเตือนตัวเองคนน่ารักมักใจร้าย
เหน็ดเหนื่อยกันนะครับเดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่เมืองจันทร์ดีกว่า
กันทุกคน
ทำรายการอยู่ครับเรียลิตี้
Walking Street
เหนื่อยมาก
โอเค
โอเคครับ วันนี้ โปรแกรมเราวันนี้ จะไปที่ ไปท่องราตรีเมืองจันทร์นะครับสวนผลไม้ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันครับ โอเค
ภายในใจผมสับสนและหวั่นไหว เวลาที่คุณเข้ามากระซิบใกล้ใกล้นอนคอยเตือนตัวเองท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจคนน่ารักมักใจร้ายคนน่ารักมักใจร้ายใช่ไหมคุณ